พามาดูนะครับหินเจียรุ่นสวิตช์บีบใต้ท้องนะครับ 9556 HP นะครับ HP นะครับเสียบปุ๊บติดปั๊บเลยนี่ แบบนี้เรียกนะครับอาการสวิตช์ค้างนะครับเดี๋ยวเรามีแนวทางแก้แบบไหน ไปชมพร้อมกันครับ แกะก่อนเลยนะครับแกะ สำหรับตรงนี้นะครับก็กด แล้วก็ดันออกมา เนี่ยทางแรกเลยนะครับทางแรกเลย แล้วก็กดตัวนี้ แบบนี้ต้องเอาไปเป่าลมนะครับเป่าลมเพราะว่าโอ้โหน่าจะเอาไปตัดในส่วนของกระเบื้องหรืออะไรสักอย่างนะครับเนี่ย พวกกระเบื้องพวกหินอ่อนนะครับ จากนั้นเราเอาตัว ล็อกสายออกเสร็จแล้วนะครับ ก็ นะครับเอานิ้วโป้นะครับงัดตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ คว่ำลงครับคว่ำลงครับแล้วก็ดันออกครับอาจจะต้องปลดสาย สีแดงนี้ก่อนนะครับสองเส้น ดึงขึ้นมาเลยครับ คลิปนี่ แบบนี้ไม่ต้องวัดนะครับเสียอยู่แล้วนี่ ซึ่งเดี๋ยววัดเราจะมาบอกกันอีกที ก็มาดูนะครับวิธีการเช็คสวิตช์นะครับก็จะเป็น ตรงที่เราเอาไฟบ้านเข้านะครับแล้วก็ ตรงฝั่งที่มีสองเขี้ยวนี่นะครับเนี่ย วัดนะครับกด มิเตอร์เข็มขึ้นนะครับกด ฝั่งนี้นะครับ กด นะครับสวิตช์ใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ ธรรมดาที่จริงสายไฟมันจะต้องอ้อมหลักสองอันนี้นะครับมันต้องอ้อมนะครับแต่นี้นะครับสายไฟอันนี้มันใหญ่นะครับมันใหญ่ เดิมทีสายไฟมันจะเล็กนะครับ ก็ใส่ตัวรัดลงไปเลย แล้วก็กลับอย่างนี้นะครับแล้วก็สายสีแดงที่เราดึงออกนะครับเสียบเข้าไปเลยขาใดขาหนึ่งก็ได้นะครับสองฝั่งนะครับ ซึ่งจะมีสี่ขานะครับเราก็เลือกเสียบเอานะครับแต่อย่าไปเสียบห้องเดียวกันนะครับไปเสียบแยก พอเราใส่ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเดิมครับเราก็มาเช็คไฟผ่านก่อนนะครับก่อนที่จะปิดฝาท้าย กด มิเตอร์ขึ้นนะครับกด อันนี้เครื่องพร้อมติดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ฝาท้ายกันนะครับจากนั้นเราปิดฝาท้ายนะครับก็ ลงไปเลยนะครับ จะต้องเคาะนิดนึงนะเคาะหน่อย ครับ ไปตรงกลาง ริม นี่เราก็ดูนะครับสายตรงนี้อาจจะต้องเก็บหน่อยนิดนึงนะ เพื่อไปค้ำ ปึ๊บ นี่ ก่อนล็อกน็อตนะครับก็ลองก่อนเผื่อผิดพลาดเราจะได้ไม่ต้องรื้ออีกรอบนะ เปิด ก็ง่ายๆนะครับเนาะอะไรอาจจะไม่แพงนะครับแต่ที่แพงอาจจะเป็นค่าแรงช่างนะครับเราก็อะไรเราทำเองได้ก็ทำเองนะครับ